โอ้โห ดูสิครับคุณผู้ชมครับ นกพิราบครับเนี่ยครับ ทั้งขี้ทั้งขนทั้งรังนะครับ ทำเต็มเลยครับเนี่ยครับ อย่างนี้เราต้องไล่นะครับ ไล่นกพิราบเนี่ยครับไม่ให้มารบกวนบ้านเรือนของเรานะครับ เนี่ยครับโอ้โหดูสิครับขี้เต็มเลยครับ ไล่ยังไงก็ไม่หมดนะครับนี่ครับเดี๋ยวตอนนี้พ่อเพลินจะทำการไล่นกพิราบนะครับนี่ครับ มันชอบมาเกาะแถวนี้ครับมานอนแถวนี้ครับ นี่ครับชอบนอนแถวนี้นะครับ ผมมันจะขี้ลงตรงนี้ครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะทำการไล่เลยนะครับ ไล่ยังไงให้หมดไปนะครับไม่ให้มารบกวนบ้านเรือนเราอีกนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชม มาทำการไล่นกพิราบนะครับ ไล่ยังไงนะครับ นกพิราบส่วนมากแล้วมันจะมาเกาะชายคาหรือว่าบ้านเรือนของเรานะครับ หรือว่าในบ้านมันก็เข้าได้หมดนะครับ เวลามันเข้ามาแล้วมันก็จะขี้ทิ้งไว้หรือว่ามันจะมาเข้ามานอนได้นะครับ ทำให้บ้านเรือนของเราเลอะเทอะ เวลาเช็ดก็เช็ด ไม่สะอาดนะครับแต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนเลยครับเพราะว่าพ่อเพลินจะทำการไล่ครับไล่ยังไงครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้เนี่ยครับน้ำมันก๊าซเนี่ยแหละครับ สามารถไล่นกพิราบได้ด้วยนะครับเวลานกพิราบได้กลิ่นหรือว่ามันสูดดมเข้าไปนะครับมันก็จะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนนะครับ เวลามันสูดดมไปเยอะๆมันก็จะหนีไปนะครับ แล้วมันก็ไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ และรับชมการไล่นกพิราบโดยน้ำมันก๊าซแบบนี้ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำการไล่นกพิราบนะครับ ก็จะมีน้ำมันก๊าซเนี่ยครับ น้ำมันก๊าซจะมีกลิ่นฉุนนะครับ เวลานกพิราบได้กลิ่นหรือว่า มันสูดดมเข้าไปนะครับ มันก็จะเหม็นนะครับเวลามันเหม็นแล้วก็มันก็จะหนีไปเลยนะครับไม่มานอนหรือว่าไม่มา ขี้ในบ้านเราอีกต่อไปเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือนี่ครับ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับ คาโก้ครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาครับน้ำยาขัดรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นเหมือนกันนะครับ มันจะเคลือบสารด้วย สารชนิดหนึ่งครับทำให้ นกพิราบมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นเวลาติดผิวหนังหรือว่าติดอะไรครับมันก็จะเหม็นหนีไปเลยนะครับ ไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะใช้เนี่ยครับสองอย่างเนี่ยครับในการไล่นกพิราบครับ แบบง่ายๆนะครับหาได้ง่ายด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นครับคุณผู้ชมครับ น้ำเปล่าครับ1แก้วครับ เราใส่เนี่ยครับลงไปแล้วครับ2ฝาครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ น้ำมันก๊าซครับคุณผู้ชมครับ เราเทลงไปเลยครับ พอประมาณนะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็หาไม้หรือว่าภาชนะมาคนครับ คนให้ส่วนผสมนี้เข้ากันนะครับ นี่ครับกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นเลยครับ นี่ครับเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็สามารถนำไปไล่นกพิราบหรือว่า ฉีดพ่นตรงที่นกพิราบนอนหรือว่าที่นกพิราบอาศัยอยู่นะครับ ในบ้านเรือนของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราใส่ในป๊อกกี้แบบนี้ครับ ที่ฉีดพ่นนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะใส่ในเครื่องฉีดพ่นก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการเขย่าอีกทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตรงที่นกพิราบออกมา เกาะนอนหรือว่ามานอนในบ้านเรือนของเรากันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ตามชายคาเนี่ยครับส่วนมากมันจะ มานอนในช่วงนี้นะครับ เราก็ฉีดพ่นด้วยนะครับ ตรงไหนที่มันนอนเยอะๆนะครับ เราก็ฉีดพ่นไว้เลยนะครับ แล้วมันได้กลิ่นนะครับ ได้กลิ่นหรือว่ามันสูดดมเข้าไปนะครับ มันก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ กลิ่นฉุนนะครับ แล้วเวลานกพิราบได้กลิ่นเนี่ยอะไรเนี่ยครับ มันก็จะไม่มานอนไม่มารบกวนเราอีก เวลามันได้กลิ่นเยอะๆครับ มันก็จะหนีไปนะครับ ไม่มานอนไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับฉีดพ่นเลยครับ ตรงที่มันนอนนี่แหละครับ เวลามันได้กลิ่นนะครับ มันก็จะหนีไปเลยนะครับ เวลามันสูดดมเข้าไปกลิ่นฉุนมันจะเข้าไปถึงจมูกมันนะครับ แล้วมันเหม็นนะครับ น้ำยานี่จะเหม็นนะครับ เวลามันได้กลิ่นเยอะๆนะครับ มันก็จะหนีไปเลยนะครับ ไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับ เวลาเราฉีดพ่นนะครับ คุณผู้ชมครับควรฉีดพ่น อาทิตย์ละ2ครั้งหรือว่า3ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าเราฉีดพ่นบ่อยๆนะครับ นกพิราบก็จะไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับน้ำยา ไล่นกพิราบในวันนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆในการไล่นกพิราบในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ